โดดดึงๆมาแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Goldendoodle ค่ะ นี่ตอนน้องมาถึงนะคะเคาะเปิดประตูแล้ววิ่งออกมาเลย ไงล่ะ <laughs> นี่ทุกคนเขาก็จะวิ่งกระดึงดึงอย่างนี้เลยนะคะ ตลกมากอะก็คือเป็นความแบบโกลเด้นสูงสุด <laughs> นี่นะคะหน้าหวานๆดูไซส์ประมาณนี้กำลังดีมากกอดได้อุ้มได้
ก็ดิ่งอะตลอดเวลา
และแล้วก็ถึงเวลาที่ครอบครัวใหม่ของน้องนะคะ มารับน้องในจุดนัดหมายกันนะคะ
มาครับ คือฝืนฝืนฝืนอาจจะกลัวสูง
เออกลัวนิดนึงนะ
มาครับ
ความตลกคือออกมาปุ๊บคว้าสร้อยพ่อเลย
สร้อยขออนุญาตนะคะ โอเค
แล้วก็เป็นธรรมเนียมนะคะ ต้องลองปล่อยน้อง test drive กันค่ะ ตามคาดค่ะ กระโดดเลยใส่คุณพ่อของน้องเองนะคะ ง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็วิ่งไปหาคุณแม่เขานะคะ โอ้โห แรงดีมาก นี่นะคะ ความ Goldendoodle อะ friendly แฟนใจทุกคน เล่นไม่หยุดนะคะ สลับเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ไปเรื่อย น่ารักจริงใครจะไม่หลงละเนี่ย และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในตอนที่เราส่งมอบน้องนะคะ ครอบครัวนี้น่ารักเวอร์นะคะ ใครสนใจเนี่ยอยากมีน้องน่ารักน่ารักแบบนี้บ้างนะ ก็สามารถติดตามดูได้เลยนะคะที่ www.tagnimal.com หรือแอป Tagnimal นะคะ น่ารักแน่นอน confirm ค่ะ